สวัสดีใครก็ตามที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ วันนี้วันศุกร์ที่ 24 กันยายน 2021 และผมยังซ่อนตัวอยู่ในห้องเล็กๆ ย่านชานเมือง ความหวังของเราเริ่มน้อยลงทุกที อาหารและน้ำเริ่มร่อยหรอ ไม่เว้นแม้กระทั่งวัคซีนและยาที่ยังคงต้องรอคอยต่อไป เราไม่สามารถแม้กระทั่งจะเดินทางในตอนกลางคืนได้ มันเกิดขึ้นเร็วมาก หลังจากที่พวกมันเข้ามาเมื่อ7 ปีที่แล้ว มันทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง มันทำลายประเทศนี้ พวกมันแข็งแกร่ง เราสู้กันอย่างสุดความสามารถ แต่ไม่มีอะไรที่สามารถทำอันตรายมันได้เลย พวกมันหน้าด้าน หน้าทน มึน พวกเราพยายามอย่างสุดความสามารถแล้ว และตอนนี้เราก็พยายามค้นหาผู้รอดชีวิตต่อไป หวังว่าพระเจ้าจะคุ้มครองทุกคน และช่วยเรากลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ทุกคนโชคดี